แทนแทนแทนมาแล้วครับวันนี้เรามารีวิวปลาฉลามกันนะครับนี่ซื้อมาราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่ปลาฉลามใส่ถ่านวิ่งได้มีเสียงมีไฟอ่าเรามาอยู่ในสนามกันเลยนะครับอืมมาแกะกันเลย แทนอืมแกะมาครับ โอ้ ตัวใหญ่มาก ปลาฉลาม นี่เขามีครีบมีครีบด้วยนะเห็นเห็นครีบไหม ครีบปลาฉลามอุ้ย นี่ มีครีบด้วย เอาไว้สำหรับว่ายน้ำนะประกอบตรงนี้ แทนแทนแทน แทนแทนนี่ใส่อย่างนี้นะอ้าวแต่เรามีมีถ่านไหมมาดูกันหน่อยอ้าวไม่มีถ่านครับใส่ถ่านสามก้อนเดี๋ยวเราหาถ่านก่อนนะครับ นี่เอาถ่านมาใส่นะครับ หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะครับ นี่ใส่ ขีบเข้าไป ปิดฝาให้เรียบร้อยครับ ได้เปิดเฮ้ย ไป อ้าวเราต้องเอาฐานออกก่อนนี่ อ๋อ นี่ไง นี่เอาเครื่องบินไปวิ่งด้วย เฮ้ยเฮ้ยเครื่องบินสู้กับฉลาม ควายวิ่งด้วย โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย